สวัสดีทุกคนนะครับ ทีนี้ก็มาเจอกัน นะวันนี้เรามาเจอกันด้วย ภารกิจลับสุดยอด แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องที่ดี พี่ได้ทำหนังสือ นะหรือชีตเนี่ยเรื่องมนตราพหุนามคือจริงๆมันคือเรื่องพหุนามอะนะ เป็นเรื่องพหุนามแต่มันเป็นเรื่องของพหุนามที่มีมิติลึกซึ้งหลายเรื่องในข่าวนี้ แล้วพี่จะพยายามสรุป ตั้งแต่ ง่ายที่สุดไปจนถึงยากที่สุดสรุปสรุปมาประมาณสักร้อย หกสิบกว่าหน้าโดยประมาณแล้วก็สักประมาณสักเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเป็นมีมีวิดีโอคลิปการสอนด้วยนะ ทีนี้ก็จะให้น้องดูว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับคณิตศาสตร์อื่นๆหลายเรื่องมันก็เลยมีความ จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องนี้แล้วน้องบางคนก็ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มีหลายคนที่ สอนข้าม แล้วก็หลายคนที่ยังไม่รู้นะพหุนาม อันนี้เป็นแค่เลเวลพี่จะมองว่าเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเบื้องต้นนะจริงๆถ้ามันจะมีถัดจากนี้อีกถ้าน้องชอบก็ บอกเล่าเก้าสิบกันนิดนึงนะครับนี่ก็มาดูว่าพหุนามที่พี่จะพูดเนี่ยพี่มีปกพหุนามเป็นประมาณนี้ นะพหุนามมีทั้งหมดสามปก หนึ่งนะสองนะแล้วก็สามโอเค นี่นะปกที่หนึ่ง คือบางคนพี่ทำสามปกเพื่อให้น้องเลือกเลยสามปกนี้เลือกเลยว่าชอบชอบปกไหนหนึ่งนะ สองแล้วก็สามตรงนี้พี่เรียกว่าเดอะเอ่อเรียกว่าอะไร black book ก่อนมันมีสีดำเยอะ ตรงนี้ก็เป็นพหุนามมนตรา นะเหมือนปกนางฟ้าอันนี้เป็น the moon ก็จะมี the moon ข้างหลัง นะ ก็มาดูปกพหุนามคือน้องเลือกได้เลยนะครับชอบปกไหนก็บอกพี่ว่าคือตัวข้างในอ่ะร้อยหกสิบกว่าหน้านะ ร้อยหกสิบกว่าหน้าเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามปกคือบางคนบอกชอบชอบชอบแบบชอบอย่างนี้บางคนก็แบบชอบ ทรงนี้ บางคนก็แบบชอบแบบนี้ก็เออเลือกที่ชอบพี่เลยทำให้สามปกเลยเพราะเป็นอีบุ๊ก แล้วถ้าน้องคนไหนที่แบบสนใจก็คือก็คือบอกพี่ได้ว่าว่า น้อง ชอบแบบไหนบางทีอาจจะรวมๆ pre-order กันไว้แล้วเอาจะมารวมเล่มแล้วสั่งเป็นเป็นเป็น paper ได้อ่ะทีนี้มาดูกัน ในพหุนามมนตราของเราเนี่ยนะจะมียันที่ซ่อนอยู่ เออ มียันที่ซ่อนอยู่จริงๆก็คือเขียนเป็นกำลังใจให้น้องน้องดูอันนี้พี่เขียนลงไปในนี้ก่อนเลยนะ ก็มาดูนะครับ มาดูนะพหุนาม ที่ที่พี่ทำให้น้องดูเนี่ย ดูนะ ในนี้ซ่อนปกทุกปกนะจะมี พี่จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะพี่อยากจะเรียกว่า ยัน ที่ช่วยให้น้องจำได้ อันนี้นะเป็นเนื้อเรื่องของมันมีหกแถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเออ นี่นะมีคำว่าพหุนามอันนี้ซ่อนอยู่พี่บอกเลย อันนี้เป็น ผลต่างผลต่างกำลังสองฮะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะเดี๋ยวมีขยายใหญ่ให้ดูนะแล้วดีขึ้นตรงลงทะแยง ขึ้นตรงลงทะแยงอ่ะคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มีวงกลม วงกลมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วนี้ก็เป็น พหุนามตาทิพย์โอ้โหนี้ใส่สีแดงเลยภูมิใจนำเสนอ พหุนามตาทิพย์คือน้องจะเห็นคำตอบของพหุนามโดยที่น้องแทบจะชำเลืองแล้วตอบภายในสามวินาทีสี่วินาที นะ คือ เราได้ดักทางไว้หมดแล้วแล้วก็สุดท้ายคือกำลังสองสมบูรณ์นี่เห็นไหม หน้ากำลังสองนะ บวก หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองในกำลังสองสมบูรณ์เห็นไหมพี่ก็เลยสรุปทำเป็นยันมาให้น้องดูเผื่อว่างๆน้องก็แบบ เอามานั่งเขียนรูปเล่นเพื่อจะทบทวนสูตรตัวเองเห็นไหม ทุกทุกเรามีความหมายในทุก มิติ แต่ถ้างานนี้น้องดูนะ ดูนะดูนะนี่ ลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นี่ก็เป็นสูตรในพหุนาม เห็นไหมนี่หน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเป็นสูตร อันนี้ผลต่างกำลังสองหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง อันนี้ลบ b ส่วน a อ่า นี่ เป็นยันที่สรุปไว้ให้น้องๆแล้วพี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดชอบนะบอกพี่ รวมๆกันเดี๋ยวทำเป็นเสื้อยืดเลยเอายันนี้มาเขียนลงไปในเสื้อยืดเพื่อน้องจะได้แบบเห็นตลอดเวลาน้องก็จะไม่ลืมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคือพหุนามนี่นะพอพระพอพานะปุนะ นอหนูนะสระอาเห็นไหม ทุกมิติอ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ก็มาดูต่ออ่ะ คือทุกปกเนี่ยพี่จะทำแบบนี้อยู่ละ โอเคอ่ะเออทีนี้ ก็จะมี คำนำของปกนี้ด้วย Black Book อ่ะดูเลย นะ คำนำของอภิอ่านให้ฟังหน่อยหนึ่งน้องจะได้แบบ ให้รู้ว่า มน มนดำแห่งพหุนามเหล่านี้จะพาเจ้าดำดิ่งสู่โลกใช่ไหมสู่โลกคณิตศาสตร์ที่ไม่อาจหวนคืน ข้าขอให้เจ้าจงมีพลังในการแก้โจทย์มีสุขที่ได้ทำคณิตศาสตร์ทุกลมหายใจ เจ้าจะถวิลหามน มนมืดแห่งการคำนวณเจ้าจะทำทำและทำทำในสิ่งที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เจ้าจะค้นพบวิธีวิถีแห่งคำตอบ เลือดของเจ้าจะเข้มดังกำลังสามสมบูรณ์ลมหายใจเจ้าจะผันแปรดังผลต่างกำลังสอง วิญญาณเจ้าจะแกร่งดังปราณจะถ่ายเท ดังขึ้นตรงลงทะแยง นี่คือคำนำของปก ของปกอ่าปกแรกก็เรียกว่า Black Book อ่ะทีนี้น้องมาดูปกนี้ อันนี้จะเป็นยันหกแถวเหมือนกันนะส่วนอันที่สามเป็นพหุนาม เวทพหุนามมนตราหกแถวซึ่งพี่เรียกว่า The Moon เห็นไหม ก็จะมียันอยู่ตรงกลาง ก็จะมีคำนำนะ เพื่อให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องทุกคน ดวงจันทร์สีเลือดขอสาปให้เจ้าจงมีเลือดแห่งคณิตศาสตร์ลมหายใจแห่งการคำนวณ ญาณแห่งการแก้โจทย์ปัญหา หากแม้นว่าเจ้าจำต้องเดาก็ขอให้เดาคำตอบเดาวิธีการเดาตัวเลขถูกต้องทั้งสามโลกธาตุ นี่ สามปก นะ ปกแรกนะปก Black Book ปก มนตรานะแล้วก็ปก The Moon แล้วนี่ก็ยันพี่ขยายอันนี้ข้างในนี่ยันขยายให้ดูนะขยายให้น้องๆดูเห็นไหม มีความหมายนะในนี้เห็นไหม อันนี้ก็สูตรนะนี่ก็สูตรนะ นี่ก็สูตรเห็นไหม นี่ก็สูตร และนี่ก็สูตร แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ก็อะไรนี่ก็ใช่อันนี้อันนี้อันนี้พี่ให้ดูหน่อยนึง พี่มีความต่างของยันเหมือนกันนะ อ่า อันนี้จะเหมือนกันใช่ไหม สูตร กำลังสองหาใช่ไหมอันนี้คุ้นไหม อันนี้ผลต่างใช่ไหมและอันนี้กำลังสามเห็นไหมอันนี้เป็นเว็บนะ ดับเบิลยู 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 แล้วก็ โซแซด ดอท คอม อันนี้หนึ่ง สาม สาม หนึ่งมันคือสัมประสิทธิ์ไง เดี๋ยวน้องไปดูในคลิปน้องจะเห็นว่าหนึ่ง สาม สาม หนึ่งคือสัมประสิทธิ์อะไรแล้วหายังไง แล้วเอาไปใช้ยังไงน้องจะเห็นหมดโอเคไหม และนี่นะ ยัน ซึ่ง อ่ะน้องดูน้องดู นี่ ยันพหุนามพี่ก็จะก็จะอธิบายให้ดูนะนี่คือ ผลต่างกำลังสองนะเนี่ยน้องไปดูผลต่างกำลังสองก็หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็หน้าบวกหลังหน้าลบหลัง อันนี้ขึ้นตรงลงทะแยงเดี๋ยวน้องจะเห็น อันนี้วงกลม สี่เหลี่ยมใช่ไหม อันนี้ตาทิพย์อันนี้ที่บอกซ้ำไปแล้วนะนี่เห็นชัดๆนะตาทิพย์ คือ น้องจะเห็นคำตอบหรือเดาคำตอบได้ อันนี้กำลังสองสมบูรณ์นะ ย้ำอีกทีนะกำลังสองสมบูรณ์ก็หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูรายละเอียดของพหุนามนะ คือพหุนามเนี่ย มันมีความมีมิติที่ไปซ้อนกับคณิตศาสตร์เรื่องอื่นๆอีกไม่น้อยนะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้พี่ก็จะสอนน้องหลายเรื่องคือตั้งแต่ความหมายของพหุนาม นะแล้วก็เรื่องเลขยกกำลังนะดีกรีนะพูดเรื่องสัมประสิทธิ์พูดเรื่องยกกำลังนะ พูดเรื่องเอกนามอันนี้ต้องพูดแล้วก็พูดเรื่อง operation ก็คือการบวกลบบวกลบคูณหารพหุนามแล้วในหารนะพี่จะสอนหารยาวสอนหารสังเคราะห์ มีเศษเหลือด้วยนะ เออ แล้วพี่ก็จะไปสอน เอ่อสมการทั่วไปใช่ไหม ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่ง สมการนี้สามารถ เข้าไปใช้เชื่อมกับพาราโบลาได้ก็จะไปหาเรื่องจุดวกกลับทั้งค่า x ค่า y ได้ แล้วในการแยกตัวประกอบของดีกรีสองเนี่ยมันจะมีที่แบบใช้สูตรใช่ป่ะใช้สูตรได้หรือใช้สูตรคือลบ b แบบสูตรสำเร็จเลยสำเร็จจริงๆหรือเป็นสูตรพวกหน้าบวกหลังกำลังสองสมบูรณ์หรือเป็นผลต่างกำลังสองเนี่ย อันนี้ก็จะมีแล้วพี่บางทีพี่จะเสริมเทคนิคบางอย่างไปให้แล้วก็พูดถึงเรื่องสัมประสิทธิ์ให้ด้วยนะคือไม่ได้ให้น้องท่องอย่างเดียวพูดถึงเรื่องทวีนาม คือสัมประสิทธิ์เนี่ยการหาค่าหนึ่ง สาม สาม หนึ่งเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ย a บวก b กำลัง n เนี่ยหายังไงและสุดท้ายประโยชน์ข้างเคียงของพหุนามนะก็คือการที่เอามาใช้ กับเส้นตรงกับตรีโกณกับฟังก์ชันเนี่ยเราอาจหาความชันแคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ยนี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้พบ หรือได้เห็นประโยชน์ของพหุนามเยอะตั้งแต่ ระดับ ง่ายไปจนถึงยากที่สำคัญนะมันมีโคตรโกง เออมีโคตรโกงพหุนามซึ่งพี่ได้สังเคราะห์ออกมาให้น้องใช้ คือน้องเห็นคำตอบแล้วน้องแทบจะเห็นเห็นโจทย์แล้วแทบจะเดาคำตอบได้เลยอ่ะทีนี้น้องมาดูอันนี้ นี่คือ guideline ของทั้งหมด นี่คือ guideline ของพหุนามทั้งหมดนะ มีการเนี่ยซึ่งเป็นการแยกตัวประกอบนะซึ่งเป็นหัวใจของพหุนามทีเดียวมีดึงตัวร่วมนะหนึ่งนะสองมีการแยกแบบสองวงเล็บ มีการแยกตัวประกอบโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองนะเห็นนะ สามนะแล้วก็สี่ สี่มีการแยกกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งจะแบ่งเป็นหนึ่งเป็นการใช้สูตรเพียวๆเลยนะเพียวๆเลยนะกับ อีกอันหนึ่งคือ สี่จุดสอง คือกำลังสองและผลต่างซึ่งตรงนี้มี หลายคนที่พูดแล้วไม่ได้อธิบายลงลึกแต่พี่ลงลึกทั้งหมด แล้วมันก็มีห้านะ โดยใช้สูตรกำลังสองคือเป็นสูตรจริงๆเลยสูตรที่แบบ น้องเอาไปใช้อะไรเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็หก ไอ้พวกกำลังสูงกว่าสองนี่พี่ให้ดาวไว้กำลังสูงกว่าสองก็กำลังสามผลต่างกำลังสามกำลังสามสมบูรณ์เนี้ย น้องก็เอาไปใช้รวมทั้งถึงวิธีการสอนที่เป็นสัมประสิทธิ์ อ่ามาขยายดูกัน ก่อนน้องจะไปดูดูว่าทั้งเล่มเป็นยังไงอ่ะเออน้องจะได้รู้ว่าเฮ้ย พี่จัดเตรียมจัดทำมาเพื่อความกระชับ ทั้งหมด ดูนี่ มา เห็นไหม ดึงตัวร่วมให้ดูกันจัดๆดึงตัวร่วมไม่มีอะไรบอกเลยไม่มีอะไรแต่ว่าต้องอธิบายเพื่อความเขาเรียกอะไรแก่นแท้ สีเหลืองดีไหมไม่ดีสีนี่นะเพื่อถึงแก่นแท้นะ อ่าการแยกตัวประกอบแบบผลคูณสองวงเล็บพี่ก็จะมีอะไรมีตรงกลางเนี่ยหามาได้ยังไง ใช่ไหมตรงกลางหามาได้ยังไงใช่ป่ะข้างท้ายเนี่ยเกิดจากผลคูณคูณกันตรงกลางบวกกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดูแล้วพี่ทำหลายข้อหลายอย่างนะ แล้วก็มีอะไรการใช้สูตร ผลต่างกำลังสองนี่หน้ากำลังสองเนี่ยหน้าลบหลังหน้าบวกหลังนี่นะ ละเอียดเลยนะแล้วสี่ดิอันนี้เน้นย้ำว่าที่อื่นน่าจะไม่ลึกเท่าเราแล้วไหม เราอธิบายกระชับสั้นและตรงนะนี่ไง เราเป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบ เพียวๆ เสร็จแล้วเราจะมาแยกกำลังสองและผลต่างเพราะน้องเห็นปะมันมีชุดหน้าเนี่ยที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์คือกลส และชุดหลังเนี่ยพยายามทำเพื่อให้เป็นผลต่าง เนี่ย เราเห็นโชว์ให้เห็นเลยว่าเขาพยายามทำโอเคปะ แล้วก็ไปเท่าไหร่ไปห้าปะสี่แล้วนะห้านี่นะสูตรกำลังสองเนี่ย ไม่เพียงแต่พี่ใช้สูตรให้น้องดูนะพี่ยังอธิบายอีกแล้วว่าไอเนี้ยถ้าน้อยกว่าศูนย์คืออะไรมากกว่าศูนย์คืออะไร เห็นไหมเท่ากับศูนย์คืออะไรแล้วก็แทนตัวเลขให้ดูแล้วก็บอกจุดแข็งจุดอ่อนของมันว่า มันดีตรงไหนมันจะพลาดตรงไหนได้ เออ แล้วก็หก กำลังสูงกว่าสองโอ้โหอันนี้มันมาก นะย้ำนะมันมากโดยเฉพาะ มี a บวก b กำลัง n เนี่ยทำให้ดูหลายข้อ เนี่ยนะสูตรเห็นไหม น้องจะเห็นทุกอย่าง นะครับแล้วก็ น้องจะได้ติดตามหนังสือเนี่ยพี่บอกเลยนะหนึ่งร้อยหกสิบกว่าหน้า เก้าพี่สอนเก้าถึงเก้าชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงเกือบเกือบสิบแหละเก้าชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะ น้องจะเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับพหุนามทุกมิติทุกมุมมองฉะนั้น อย่าช้านะครับ รีบนะเพราะว่า วันเวลาไม่เคยรอใครนะครับผมแล้วหวังว่า หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในซีรีส์อื่นๆซีรีส์สองซีรีส์สามก็ถ้าชอบใจก็สั่งจองไว้ได้แล้วก็พูดคุยกันพี่มีเพจด้วยนะก็ทิ้งไว้ในนี้ก็ติดต่อตามนี้นะครับขอบคุณมากเอ่อ ถามว่า พี่ มีแท็กติกแล้วแล้วเหนือกว่าแท็กติกคืออะไรก็คือโกงนั่นแหละคือมีสูงกว่าเมื่อกี้อีก โกงหนักกว่าเมื่อกี้อีกขอบอกคือโคตรโกง คือโคตรโกง โคตรแม่งโกงด้วย เออขอบอก โกงข้อสอบพหุนามเลยจ้ะคือโกงเลยคือแบบลักไก่ หรืออาจจะพูดให้ภาษาให้มันดูสวยหรูหน่อยพี่เคยบอกว่า ขั้นตอนของคณิตศาสตร์ก็คือ basic ใช่ป่ะสูงกว่า basic ก็คือเทคนิค ถูกไหมแล้วสูงกว่าเทคนิคก็คือ tactic ใช่ไหมแท็กติกก็คือลูกเล่นแพรวๆอ่ะ ใช่ไหมเออก็มองว่าเป็นแท็กติกก็ได้นะพูดให้มันดูแบบนั่นๆหน่อยแต่เราก็มองว่าเป็นการโกงก็ได้โกงรูปแบบหนึ่งแต่มันทำได้ไงเราไม่ได้ไปลอกใครไงโอเคป่ะอ่ะน้องดูนี้ไม่ต้องมองเลยถูกไหมมันใช้ลบ b ส่วน a เป็นอะไรลบ b ลบสิบเก้าส่วน a ตอบลบสิบเก้าส่วนหก แอบชำลองชำเลืองมอง ถูกไม่ถูก ดูย้อนขึ้นไป โอ้โหแหมเอ้ยแหม ถูกไม่ถูกถูก โกงไหมโกงโคตรโกงเลย คือคุณใช้เวลา สาม second วินาทีหนึ่งสองสามเอาพี่บอกว่าจริงๆคุณมองแล้วตอบได้เลยไม่ถึงเนี่ยคุณมองอย่างเงี้ย ปึ้งเนี่ยหนึ่งสองตอบลบสิบเก้าส่วนหก